บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการถูกทดสอบ ของผู้ศรัทธา ซึ่งในชีวิตของเรานั้น มีแต่บททดสอบ สำหรับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าบททดสอบนั้น จะหนัก หรือบททดสอบนั้นจะเบา ขอให้ผู้ศรัทธาทุกท่านได้รับทราบเถิดว่า แท้จริงบททดสอบ ต่อผู้ศรัทธานั้น เสมือนการเยียวยา สำหรับเขา ขอให้เรานั้นได้ผ่านบททดสอบ ด้วยการที่เรานั้นอดทน และขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้น ได้ ลบล้างบาป เพราะถ้าหากว่า เราได้ผ่านบททดสอบไปได้ ด้วยการรำลึก ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงการยืนหยัด ในการที่จะเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือการเยียวยา สำหรับเขาอย่างแน่นอน เพื่อรอวัน ที่จะได้รับการตอบแทน นั่นก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกบททดสอบ คือความรัก ที่ผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีต่อผู้ศรัทธา ขอเพียงว่าเราต้องผ่าน บททดสอบนั้นๆ เพื่อ เราจะได้รับความพึงพอใจ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ รอการได้รับผลตอบแทน จากอัลลอฮ์นั่นก็คือสวนสวรรค์ในโลกหน้า อินชาอัลลอฮ์ เตือนฉัน EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์